สวัสดีค่ะ อยู่กับวุ้นเส้นสายมันค่ะ วันนี้วุ้นจะพามาดูน้ำแต่มาเจออุบัติเหตุนะคะ เขาบอกว่ามีรถพัดรถกระบะลงไปในน้ำนะคะทุกคน รถน่าจะอยู่นู่น นู่นค่ะ เดี๋ยววุ้นซูมให้ดูนะคะ นู่นท้ายรถกระบะหัวรถกระบะอยู่ตรงนู้น ตอนนี้เขากำลังจะทำการกู้นะคะ แต่คนขับปลอดภัยนะคะทุกคน
บรรยากาศดีมาก โอ้รถต้องน้ำใส่หลัง
นี่ค่ะเจ้าของรถตาสองตานี่ละมั้งใช่ไหมคะ
ค่ะแม่นค่ะ
นี่ค่ะ ดีแล้วตาไม่เป็นอะไรเนาะปลอดภัย
จ้ะ
มาได้คลิปพอดีเลย ว่าจะมาดูน้ำจะมาได้ช็อตเด็ดนะคะทุกคน ตอนนี้ตีกำลังไปสัมภาษณ์ตาอยู่ แต่วุ้นจะเป็นเบื้องหลังนะคะ อยู่ดูว่าเขาจะกู้ขึ้นยังไงเนาะเราก็มาเป็นกำลังใจ
เออน่ะเจ้าของ
<laughs> โอ้ตาแกบอกว่าจะถอยหลังกลับแล้วน้ำมันดัน นี่นะคะ ตาที่ใส่แว่นนี่แหละเจ้าของรถนะคะ
เราเห็นน้ำเลิกแล้วเรา
ตอนนี้เรือกำลังเติมน้ำมันอยู่นะคะทุกคน <laughs> ข่อยก็ยืนถาลุ่นจนว่าเราคือบ่ไปบัดใดแทนเราท่านได้เติมน้ำมัน <laughs> ถาเบิ่งพี่น้อง ถ้าเบิ่งเขาเจ้าสิดึงขึ้นจังไดระหว่างรอดูนะคะ หาอะไรกินก่อนเนาะ ได้ฝรั่งแล้วค่ะ กินรอเนาะ ก่อนเขาปฏิบัติการนะคะ หลบไปไหน โอ้ สุดยอดเลยค่ะ ไปแล้วหนึ่งคัน นี้คันที่สอง โอ้ โอ้ ไปแล้วค่ะ
ไปได้บ่สูงบ่ปานใดดอกสิลอยไปนี่แหล้ว
มาลุ้นกันค่ะว่าจะไปได้ไหม อุ้ยเสียว <laughs> เสียวอย่าไหลไป <laughs> มาสิไหลไปซะละเนาะ ไปแล้วค่ะตอนนี้
น้ำสั่น
ไปแล้วค่ะตอนนี้
น้ำมันไหลนะมันน้ำนิ่งมันเป็นหยังหรอ น้ำก็ได้ไหล
นี่ทีมกำลังจะเข้าไปช่วยนะคะทุกคน น้ำไหลแรงมากเลยนะคะตอนนี้ อุ่นขออยู่ไกลๆแล้วกันเนาะ เพราะว่าเข้าไป ลึกไม่ได้อุ่นกลัว ตอนนี้กู้ภัยไปแล้วค่ะ <coughs> เราจะเป็นเบื้องหลังตีเล็กนะคะ นู่นตีเล็กเก็บภาพอยู่นู่น ถ้าไม่ชัดเจนยังไงก็ไปดูต่อที่ช่องตีเล็กนะคะ นู่นตีเล็กอยู่นู่น นั่นนะคะ รถอยู่ตรงนั้นนะคะนะ เห็นแต่หัวรถ รถกระบะ ตีลงไปลึกมากค่ะ กล้องก็จะไม่นิ่งเท่าไหร่นะคะ ต้องขออภัยด้วยเด้อ ตอนนี้ตีเล็กนั่งไปกับรถอะไรไม่รู้ วุ้นไม่รู้จักนะคะ นู่นเดี๋ยววุ้นจะซูมให้ดูนะคะนู่น แต่ถ้ารถกระบะเราทั่วไปน่าจะไปลำบากมันลึก เดี๋ยววุ้นจะให้ดูบรรยากาศรอบๆนะคะ ตอนนี้กำลังใจเยอะมาก อันนี้เป็น เส้นเลี่ยงเมืองอำเภอสตึกนะคะ ไปชุมพลบุรี เราก็ได้แต่เป็นกำลังใจให้เนาะเราไปอยู่ใกล้ไม่ได้นะคะ แต่ถ้าชัดเจนชัดแจ๋วก็ต้องช่องตีเล็กสายมันนะคะ นู่นตีเล็กอยู่ในรถคันนู้น ตอนนี้ก็กำลังปฏิบัติการ เริ่มเห็นรถขึ้นมาแล้วค่ะ ใช้รถสีคันนี้ดึงนะคะ แต่วุ้นก็ต้องขออภัยด้วยวุ้นไม่รู้ชื่อว่าเขาเรียกว่ารถอะไร รู้แต่ว่าดึงขึ้นได้นะคะ ตอนนี้ขึ้นมาแล้วค่ะ มาแล้วมาแล้ว ตอนนี้กำลังดึงขึ้นมานะคะ ตอนนี้ เริ่มมาเรื่อยๆแล้วค่ะ รถเริ่มมาฝั่งแล้วนะคะ เริ่มมาเส้นตื้นแล้ว คนก็ต้องทยอยถอยออกมานะคะ เพื่อให้รถถอยดึงกันเนาะ น้ำมันไหลเชี่ยวมากเลยนะคะนี่ ถ้ารถกระบะทั่วไปก็ลำบาก ได้มุมใหม่แล้วค่ะ เดินกลับมาที่รถนะคะ ใส่ละรถเคยคือบ่เห็น โอ้ ไปแล้ว โอ้โห คือสิ่งเถอะล่ะ เสร็จภารกิจแล้วค่ะ แล้วคันสุดท้ายกำลังดึงมาอยู่ นี่นะคะ รถที่ สวมกู้ภัยมาช่วยนะคะ บุญก็ต้องขออภัยเด้อบ่ฮู้จะซื้อรถพี่น้องจักซื้อว่ารถหยังข้อยก็บ่ฮู้จัก ฮู้ว่ามันเท่แฮง ต่อไปก็ เป็นหน้าที่ของ คันนี้นะคะ น่าจะเอาเข้าอู่นะคะทุกคน แต่ดีนะคะ คนขับปลอดภัยนะคะ เป็นตานะคะ อากูนะคะ เนี่ยตา เนี่ยตาคนนี้กับคนนี้ที่หัวโล้นๆน่ะ สองตานั่นแหละ สรุปว่าเหตุการณ์ก็คือคุณตามาดูน้ำ อยากพาพ่อขับรถเล่นน้ำ เหมือนดูบรรยากาศน้ำอะไรเงี้ย แกไม่รู้ว่าน้ำมันแรงนะคะ ก็เลยตามที่เห็นเลยค่ะ แล้วน้ำมันแรง คุณตาว่าจะเลี้ยวกลับ แต่ระหว่างที่เลี้ยวแล้วมันพัดเลย โอเคค่ะ คลิปนี้ก็รถขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ไว้มาตามต่อกันคลิปหน้า วุ้นเส้นสายมัน บ๊ายบายค่ะ